อยากผมสวยต้องดูแล อยากมีคนแคร์ต้องทำไงอะ
ก็ต้องมา in love ไปกับพวกเราด้วย Lolane Intense Care ที่ Love Land มีแต่คน in love กับผมที่นุ่มสวยสุขภาพดี
Intense Care ได้มา take care Let's love together Intense Care ได้มา take care Let's love together ยิ่งใกล้ ยิ่งอิน ยิ่ง love ยิ่งเด้ง ยิ่งนุ่ม ยิ่งฟิน Intense Care
ด้วย 3 สเต็ปผมสวย in love
ดูแลผมให้ดียิ่งขึ้นด้วยไฮยา
ยิ่งอิน ยิ่งฟิน ยิ่ง
เส้นผมแข็งแรงขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้
ให้ผมนุ่มเด้ง ชุ่มชื้นสุขภาพดี รักโลแลนไม่โลเล
รักโลแลนไม่โลเล